หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเดือนละ สามพัน จ้าผ่อนเดือนละ สามพัน ผ่อนเดือนละ สี่พัน ครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้สองหนึ่งเก้าผ่อน สี่พัน ผ่อนเดือนละ สี่พัน บาทครับ Xpander ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ปีเอ็ดคอสนะครับท็อปสุดผ่อนเดือนละหมื่น D-Max อย่างนี้ครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับผ่อนเดือนละ สี่พัน ผ่อนเดือนละ ห้าพัน หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเดือนละ สามพัน จ้าผ่อนเดือนละ สี่พัน ครับผ่อนเดือนละ สี่พัน สี่พัน ปลายนะผ่อนเดือนละ ห้าพัน ครับซิตี้ครับผ่อนเดือนละ สามพัน ผ่อนเดือนละ สี่พัน บาท สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้สองหนึ่งเก้าผ่อน สี่พัน ผ่อนเดือนละ สี่พัน บาทครับ D-Max อย่างนี้ครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับผ่อนเดือนละ สี่พัน ผ่อน หกพัน บาทตลอดสัญญาครับผ่อนเดือนละ ห้าพัน บาทตลอดสัญญาครับผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทครับผ่อนเดือนละ เก้าพัน เอเวอเรสต์ Xpander ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทปีเอ็ดคอสนะครับท็อปสุดผ่อนเดือนละหมื่น ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเดือนละหมื่นผ่อนเดือนละหมื่นครับพี่